โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับช่องหมูดำพาเที่ยวนะฮะวันนี้เราก็จะไปที่น้ำตกชันตาเถรนะฮะที่จังหวัดชลบุรีกันเราจะใช้เส้นทางหมายเลข36ในการเดินทางนะฮะจะใช้เวลาในการเดินทาง1ชั่วโมงกับ15นาทีนะฮะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:08 นาทีแล้วนะจะเที่ยงแล้วเพราะว่าเราทำนู่นทำนี่กันอยู่ นะกว่าจะได้กินข้าวกว่าจะ ได้ออกนะฮะทุกคนหลายอย่างปะยางด้วยนะฮะหมูดำ ยางรั่วนะฮะทุกคน อยู่บ้าน โอเคเราออกเดินทางกันดีกว่าครับ ใช้เวลาเดินทาง1ชั่วโมง15นาทีนะฮะทุกคน แต่เราจะใช้ทางหลวงหมายเลข36นะครับทุกคน เส้นชลบุรีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ถนนหมายเลข36นะฮะทุกคน เหลือเวลาเดินทางอีก55นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:27 นาทีแล้วนะฮะโอเคเราเดินทางกันต่อดีกว่าครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนหมายเลข 3702 นะฮะทุกคน เขาเหลือเวลาเดินทางอีก 37 นาทีนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:40 นาทีแล้วนะครับ โอเค เราเดินทางกันต่อดีกว่าครับ แล้วเวลาเดินทางอีก 8 นาทีนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เที่ยง 4 นาทีแล้วนะฮะทุกคน ตอนนี้อยู่ถนนในหมู่บ้านห้วยกุ่มนะฮะ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียว เขาชมพู่ น้ำตกชันตาเถร ถึงแล้วนะฮะทุกคน น้ำตกชันตาเถรนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าค่าบริการค่าเข้าสถานที่นะฮะ มอเตอร์ไซค์90 บาท โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกชันตาเถรแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่างนี่นะฮะทุกคน ทางลงไปประมาณ 300 เมตรนะทุกคน โอเค เราเดินลงไปกันดีกว่าครับ ไปดูข้างล่างกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ด้านล่างของน้ำตกเนี่ยคนเยอะมากนะฮะทุกคนนักท่องเที่ยวเต็มเลยนะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศที่นี่แล้วกันนะฮะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคไปกันต่อครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ พาทุกคนนะฮะขึ้นไปน้ำตก นะฮะ แต่ละชั้นแต่ละชั้นว่าไปดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะทุกคนก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มานะฮะทุกคน ก็เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกัน
ไหนนะฝายตรงไหนนะ
นี่ไงนี่ไง ตรงป้ายเนี่ยโอเคเราขึ้นไปดูพร้อมกันนะฮะทุกคน มันจะเป็นร่องเขาบอกว่ามันจะมีทาง เป็นคลองไปอยู่ เนี่ยน้ำฝายต้องข้ามน้ำฝายไปฝั่งนู้นเขาบอก ตรงนี้ยังไม่นับเป็นชั้นแรกนะทุกคนยังไม่นับ พอดีไปถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ตรงนี้ยังไม่นับเป็นชั้นแรกนะฮะชั้นแรกต้องเดินไปอีก50 เมตรนะทุกคน
ในระหว่างที่เรากำลัง รอคุณไมตรี ไปหาเสบียงมาไว้ข้างบนนะคะเพราะว่าเรายังจะต้องเดินอีกไกลนะคะ มันจะเห็นภาพหรือเปล่าเนาะ ก็เลยพักอยู่ที่ ตรงบริเวณชั้นหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็ รอคุณไมตรีต่อไปซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าการเดินทางข้างบนจะเป็นยังไงแต่อยากจะให้ดูหน่อยนึง นะคะว่า มันทางขึ้นไปอ่ะมันจะอารมณ์เหมือนกับเป็นป่า มันเป็นป่าอยู่แล้วแหละมันก็เลาะตามลำธารขึ้นไปเดี๋ยวให้คุณไมตรีไปถามก่อนว่าเราจะต้องไปทางด้านนี้ หรือเราจะต้องเลาะขึ้นทางฝั่งนี้ก็คือ ตอนนี้ก็คือยังไม่รู้อะไรก็ได้แต่นั่งรอ มองท้องฟ้าไปเรื่อยๆ อากาศค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะคะ กล้องก็หนักมากเลย เรารอก่อนนะคะตอนนี้ยังไม่มีวี่แวว ยังไม่เห็นคุณไมตรีเดินมาเลย ก็ดูเขาเล่นน้ำไปเพลินๆนะคะ ยังไงถ้าสมมติคิดจะมาก็ศึกษากันให้ดีแล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจะอยากจะไปเล่นถึงชั้นที่เท่าไหร่นะคะเพราะว่าเวลาเปิดปิดก็ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ ไม่เกิน4 โมง 5 โมงประมาณนี้นะคะเดี๋ยวอัปเดต เรื่อง เวลาการเปิดปิดอีกนิดนึงนะก่อนแล้วกันนะคะ
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนะ คือ ตรงนี้นะฮะ จากจุดนี้ไป นะครับ ทุกคนจากจุดนี้ไป คือมันไปได้แหละคือมันขึ้นไปได้อีกนะฮะ แต่เราอ่ะ ไม่ขึ้นไปดีกว่าเนื่องจากว่าหนึ่งคือจำกัดด้วยเวลานะตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงกว่านะฮะก็เพิ่งจะผ่าน น้ำตกชั้นแรกขึ้นมายังไม่เท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยวเราต้องเดินกลับอีกนะฮะ เพราะที่นี่เขาปิด 4 โมงเย็นนะฮะทุกคนเราจะกลับลงไปดีกว่าเพราะเรามาถึงก็เที่ยงกว่าเกือบจะบ่ายโมงแล้วพอขึ้นมาถึงตรงนี้ก็บ่าย 2กว่าแล้วนะฮะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะกลับลงไปดีกว่านะฮะเพราะลำบากเพราะทางขึ้นมันก็ลำบากนะฮะ แล้วก็ข้างบนไม่มีป้ายไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มี นักท่องเที่ยวขึ้นมาเลยนะฮะทุกคน ก็เท่าที่เห็นมีแค่ด้านล่าง2 คนนะฮะ2 คนด้านล่างตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับลงไปเลยดีกว่าเพราะว่าเนื่องด้วยเวลาจำกัดนะฮะทุกคนเราไม่ได้ขึ้นตั้งแต่ตอนเช้านะฮะก็ ทางก็ค่อนข้างลำบากนะฮะ เดี๋ยวเราก็ ไม่ขึ้นดีกว่าแล้วเราขออนุญาตลงก่อนดีกว่าก็จะพยายามเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมให้ได้เยอะที่สุดนะฮะทุกคนหลังจากที่เราขึ้นมานะฮะเราก็จะพยายามเก็บ บรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะฮะทุกคนโอเคเรากลับลงไปดีกว่าครับไปครับ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศระหว่างทางเดินนะคะ ซึ่งการที่จะขึ้นไปน้ำตกชั้นบน ก็จะต้องให้เลาะ ตามบริเวณ ที่ว่าน้ำไหลลงมาอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องเลาะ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  แต่การที่จะเลาะขึ้นหรือ เลือกว่าจะไปเดินตรงนู้นหรือเลาะแบบตรงทางใกล้ๆทางน้ำที่มันไหลลงไปจากน้ำตกอะนะคะ ต้องเลือกสักนิดนึงว่า มันจะไปตรงไหนซึ่งทางมันค่อนข้างลำบาก ก็ถ้าดูสภาพนะคะ ถ้าเห็น มันก็จะเป็นก้อนหินเป็นทางเดินมีเถาวัลย์ซึ่งต้นไม้บางชนิดมันก็จะมีหนามต้องระมัดระวัง แต่ โดยรวมแล้วค่อนข้างที่จะต้องปีน อันนี้ยังไม่ถึงชั้น2ยังไม่มีป้ายเห็นเลยนะคะ ว่าเป็นชั้น2หรือเปล่า แต่ที่ตามทางเดินมาที่ชอบนะคะ ก็จะเห็นเป็นข้อแรกโขดหินสวยๆแล้วก็จะมีเห็ด ขึ้นเป็นเห็ดคล้ายเหมือนเห็ดถ้วยแชมเปญ เดี๋ยวจะขออนุญาต ให้ไปดูกันนะคะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูด้วยอ่ะ เหลือบไปเห็นนิดนึง ไม่รู้ว่า จะรับชมชัดไหมนะนี่ ไม่รู้จะในกล้องจะเห็นไหมนะคะอย่างนี้ ชอบมาก ฝั่งตรงนู้นก็มี แต่เปิดถ่ายให้เห็น ไม่ถนัดเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะถ่ายให้ดูนะคะ
โอเคครับสำหรับทริป น้ำตกชันตาเถรนะฮะของจังหวัดชลบุรีก็จะประมาณนี้นะฮะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไปสำหรับทริปนี้นะฮะแล้วก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ทริปหน้านะฮะทุกคน สวัสดีครับ